สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะฮะ เย่ วันนี้เป็น Deck Profile ไม่ใช่ Profile สิพูดผิด วันนี้เป็น Unbox Review นะฮะ ไม่ใช่ อ่านทุกใบเหมือนเดิม เราจะมารีวิวว่า deck นี้จะเป็นยังไงนะฮะ ถ้าจัดมาแล้ว ทิศทางของ deck วิธีการเล่นคร่าวๆนะฮะ เพราะว่าผมไม่อยากจะทำเหมือนคนอื่นเขานั่นแหละ อยากดูเพราะว่าช่องที่เขาอ่านการ์ดทุกใบมันมีเยอะนะ เราก็ทำแบบอื่นมั่ง เน้นคุยกันเน้นเหมือนรีวิวเกมตามที่เคยคุยกันไปแล้วนะฮะ อันนี้จะเป็น CD 30 กับ 31 ต้องขอบคุณ Kidz and Card นะฮะ ที่ส่งของมาให้เรารีวิวนะครับ ผม จริงๆ และเสร็จแล้วหลังจาก deck นี้ไปเราจะUnbox Review ไปเราจะมี Deck Profile Extra ตามมาแน่นอนนะฮะ ตามสไตล์ช่องของเรานะที่เน้น Deck Profile เป็นหลัก อันนี้เราจะเป็นรีวิวกันก่อนนะฮะ คลิปนี้ผมขอเรียงไปเลยนะฮะ30 ก่อน แต่ผมคิดว่าอันนี้น่าพิเศษตรงที่ผมจะอัพวันเดียวกันเลย 2 คลิปเลยนะฮะ CD 30 59 บาทคาเงโร่นะฮะ เรามาลองดูกล่องที่ทุกคน ปรามาสว่าหลังหักหลังหักนะฮะ ผมมี storage ผมเป็นลูกค้าล็อตแรกที่ซื้อ LD02 นะฮะ ซึ่งผมไม่เคยบ่นว่าไอ้กล่อง 59 บาทอันนี้หักหลังนะฮะ เพราะว่า คาเงโร่เนี่ยผมมาได้มา 2 ปีแล้วนะฮะ ดูสภาพกล่องก็น่าจะรู้นะครับว่ามันไปกับผมมาหลายที่แล้วนะฮะเนี่ยรอยเพียบเลยนะฮะ 2 ปีแล้วสำหรับผมไม่ถือว่าหักหลังนะฮะ เหมือนกับซื้อเกมซื้อเกมซื้อนู่นซื้อนี่นะฮะ เรามาลองดูดีกว่า จริงๆผมเห็น list profile ไม่ใช่ list profile สิ การ์ด list มาแล้วว่าในกล่องนี้ให้อะไรมามั่งนะฮะอู้ สวยมากเลยนะฮะฟอยล์ล็อตนี้ The Legend แน่นอนเขาให้มา2โอ้ต่อตูดกันเลยนี่นะ ไม่ต้องเลื่อนนะฮะ ให้มา2ใบนะฮะ การ์ดสวยมากเลยนะฮะ ดูในกล้องเนี่ย มันค่อนข้างที่จะสว่างสว่างซิดๆแปลกๆสีค่อนข้างจะไม่ตรงใช่ไหมเพราะว่า ผมเปิดไฟ แต่ว่าการ์ดจริงอะ มองด้วยตาสีดีมากเลยนะฮะ สีเข้มนะฮะ ไม่ได้อ่อนนะฮะ ไม่เพี้ยนด้วยนะฮะ ในวิดีโออาจจะเพี้ยนนิดหน่อยนะฮะ แน่นอนนะฮะ เล่นกับ Legend เอ้ย ไม่ใช่สิ ผมเอา Legend ไปเล่นคู่กับ The Destiny นะฮะ นูเวลวาร์ก เอาไว้ปิดเกมนะ ไปใส่ใน deck คังเงโร่ไหนก็ได้นะฮะ วอเทค ตอนนี้ผมคิดว่าวอเทคไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะฮะ นี่สิที่ผมอยากได้นะฮะ Dragonic Overlord the Great นะฮะ ผมไม่มี Overlord the Great เพราะผมเล่นตั้งแต่ภาค G นะ แล้วผมไม่ได้ไปตามหามัน เพราะว่า ราคามันค่อนข้างจะสูงนิดนึงสำหรับผมนะฮะ เพราะว่า ผมคิดว่าไม่ค่อยได้ใช้ผมคิดว่าผมไม่น่าใช้มันเท่าไหร่ด้วยซ้ำ แต่ว่าเขาให้มาก็ดีนะเผื่อผมจะไปจัด ดิก deck เล่นนะฮะ เนี่ย deck profile ผมอาจจะ Extra ผมอาจจะไม่ได้ใช้เป็น The Destiny นะฮะ ผมอาจจะ เอ้ย ไม่ได้ใช้เป็น Legend คู่กับ Destiny นะ ผมอาจจะลองจัดเป็น The Great ดูนะฮะ เป็นคูเจียนกับ Neo Flame นะฮะ ให้มาอย่างละ2ใบ โอเคมากเลยนะครับ เป็นสิ่งที่คนซื้อ LD ไม่ได้นะฮะ LD ไม่มี2ใบนี้ให้นะฮะ เป็นรู้สึกว่าจะไม่หนึ่งในไม่กี่ใบในนี้นะ ที่ไม่มีใน LD นะครับ ดีมากเลย Ember Dragon Midnight นะฮะ บาร์ให้มา2ใบ ถ้าซื้อ LD ก็จะให้อย่างละใส่4ใบนะฮะ บาร์2ใบ เนฮาเลม2ใบนะฮะ Berserk Lord ให้4เลยนะครับ อ๋อมี Burnout ด้วยอ๋อ Burnout 4ใบด้วย โอ้ เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวก่อนสิ58ใบ โอ้ โอ้ ให้เยอะมากเลยนะฮะ Burnout ใน LD ก็ไม่มีนะฮะ มีมาในนี้นะครับ เผื่อไว้จัด Extra กันนะ ทาให้มา2คอนโลก็2นะครับ คอนโลนี่ต้องใช้4นะ โมนิก้า4นะครับ เอลโม PG ทิ้งจั่ว4นะฮะ ใบนี้ก็ไม่มีในนั้นนะฮะ ไม่มีใน LD นะฮะ Violent Horn Dragon แวนติด Overlord ตีหมื่นให้มา2นะครับ อันดูตัวเริ่มจาก LD 2ใบ คริมังคิโกคู4คิฮักไค4นะฮะตือเปยก่ายนะฮะฮักไคสดรอโกโจ4นะฮะ เป็นชื่อภาษาจีน เอ้ย เป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นของโซเจ๋งนะฮะ แล้วก็เทนแล้วก็เกนโจ4นะฮะ เป็นฮิวภาษาซัมจั๋งนะฮะ เป็นชื่อภาษาจีเอ้ยชื่อญี่ปุ่นของพวกนี้นะฮะ ก็คืออย่างที่รู้ว่าญี่ปุ่นเขาใช้ ตัวคันจิมันใช้ตัวเดียวกันกับจีนนั่นแหละ แต่ว่ามันอ่านไม่เหมือนกันนะฮะ เปิดดูแล้วรวมๆแล้วถือว่าพอใจถึงพอใจมากนะฮะ พอใจมากที่สุดนะครับ The Legend กับ The Great เนี่ย ในถ้าจะจัด deck อะมันอยู่เลยที่ว่าความชอบของแต่ละคนเลยนะฮะ ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นพวกบ้าพลังในการที่จะเล่น ชอบ กล้าได้เรียกได้ว่ากล้าได้กล้าเสียมากกว่า ถ้าคุณจะ คิดว่าในเกมนี้ยังไงคุณก็ใช้ LR คุณมีโอกาสใช้ LR เยอะกว่าปกติ คุณใส่ The Great ไป เพราะว่าอะไร เพราะว่าถึงคุณจะปิดเขาด้วย LR ไม่ได้ แต่คุณก็ยังสามารถมา Legion เล่นได้อีกรอบหนึ่ง blast หนึ่งทิ้งมือ2ใบเมื่อจบการต่อสู้ที่จุดนี้โจมตี van ถ้ามันติดอยู่ในสภาพ Legion ลุก vanguard ทั้งหมดใช้ได้เทอละครั้งนะฮะ ดีมากเลย ใช่ไหม แล้วก็เมื่อโจมตีที่สำเร็จ retire การ์ดที่ชื่อเหมือนกับช่อง van หนึ่งใบ เลือก retire คู่แข่งหนึ่งใบนี้ไม่สำคัญหรอกสำคัญแค่ skill บน ต่อให้คุณจะ LR ไปแล้ว ไม่ใช่ LR ZR <laughs> L ช่วงนี้ติดดักกันบอลดอกคังนะฮะ LR ก็เลยมารัวๆนะฮะ ZR ไปแล้ว คุณก็ยังสามารถเล่นต่อได้ ใช่ไหม ดี เป็นตัวที่ดีมากเลยนะฮะ ผมขอแอบดูพวกนี้ก่อนมันติด LB ไหม แต่เสียดายที่พวกเนฮาเลมพวกนี้มันใช้ไม่ได้นะ แต่ว่า van เราก็ยังเก่งอยู่ดี แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ติดZR และอยากได้ deck ที่มันเสถียรหน่อย คุณก็ใช้ The Legend เพราะอะไรนะฮะ เพราะว่ามันมี G Break 2ที่เก่งนะฮะ G Break 2มันตี rear แล้วมันจะลุกนะฮะ ทิ้งมือ3ลุก1ลุก van ไม่ใช่ลุก1แล้วลุกขึ้นมาเช็ค3ได้อีกรอบหนึ่งนะฮะ เช็คได้ค่อนข้างจะโหดกว่า The Legend แต่ว่าติด G Break นะฮะ มันอยู่ที่ว่าคุณชอบเล่นแบบไหนเลยนะฮะ แล้วเนี่ยตอนนี้เราจะได้ Legend เอ้ย The Great มาแล้ว เราก็จะ หรือว่าคุณจะใส่คู่ไปเลยก็ได้ แต่ว่าใส่คู่มันก็ Neo Flame มันก็ต้องลดลงนะฮะ แต่ถ้าคุณใส่4สามารถใส่ Neo Flame ได้3เลยนะฮะ ก็แล้วแต่ความชอบนะ โอเค ยังไงความเห็นส่วนตัวละไงดีล่ะ มันก็คือ LD 02ที่มีการ์ดมากกว่า LD 02นะครับ ของในนี้สามารถเอาไปเสริมสายให้กับเบดมาร์ได้ เช่น ใบนี้เบอร์เซิร์กลอดไปใส่เบดมาร์ได้นะฮะ ถ้าคุณยังคิดว่าเบดมาร์ยิงแรงไม่พอก็ใส่เพิ่มได้นะฮะ บาร์ผมไม่ใส่แล้วเนอะตอนนี้ เนี่ย ตัวเล่นหลักของเราจริงๆก็จะเป็นเนฮาเลม เบอร์เซิร์กลอด เบิร์นเอาท์ คอนโล แล้วก็ถ้าไม่มีเราก็ต้องหา PG นี้อยู่แล้วเนอะถ้าเราซื้อแค่0ซื้ออันนี้ปุ๊บ แล้วก็ลองซื้อแค่GBT 13มันไม่มี มันมีหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่ามันมี PG ให้หรือเปล่า แต่คิดว่าไม่มีนะ ก็ใส่อันนี้แทน โอเคนะฮะ โดยรวมแล้วผมคิดว่ามันเก่งตามสไตล์ของมันนะฮะ เก่งมากเลยด้วยแหละ ไม่ได้เก่งน้อยๆ เก่งมากเลยนะฮะ สไตล์ของกล่อง 59 บาท เริ่มต้นเล่นสำหรับคนที่อยากจะเริ่มเล่นคาเงโร่นะฮะ ก็มา ซื้อ2กล่องจะจัดยังไงดี มี deck profile ซื้อ2กล่องแล้วบวก GBT 13 เดี๋ยวจัด X Profile ให้ ไม่ต้องห่วงมีอยู่แล้วนะฮะ มีจัดให้มี deck profile ให้อยู่แล้วพร้อมเสิร์ฟนะครับ แค่ รอนะฮะ ว่าจะเป็นวันไหนหรือจะเป็นอาทิตย์หน้า ผมจะพยายามอาทิตย์เนี้ย ผมจะพยายามเขียน อันเนี้ย2กล่อง หรือไม่ก็ไอเนี้ยบวกกับ ไอนี่2กล่องก่อนเพราะมันน่าจะเร็วกว่า ไอนี่2กล่องแล้วก็ อีกวันหนึ่งจะเป็น3 2กล่อง และอาทิตย์หน้าเราค่อยไป อันนี้บวกกับ13ดูนะฮะ โอเค ตามนี้นะฮะ ไม่สัญญาแต่จะพยายามทำขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ